แฮปปี้เข้ามาต่อได้เก็บโทนี่ก็จริงครับตอนนี้ครับโอ้โหไอบอสโบเอาอีกแล้วในจังหวะนี้แล้วช่วยเทวนัทออกมาแล้วมีจังหวะเติมมาจาก ATC ครับเข้าไปจับปรับเข้าให้ตรงนี้ครับ
ไม่ให้ครับมาตรวจหน่อยโอ้
ไม่ให้อุ้ยแล้วจังหวะเซอร์ไพรส์ครับไปจัดใส่หน้าฮะตรงนั้นครับผมโอ้เคเซแต่ไม่ตายแล้วโดนสวนไปครับตรงนี้ครับจะแลกแบบเคเซหรือเปล่าครับรีทาเลตไปพยายามจะฟิกหนีแล้วแต่ว่าเป็นซับแลกซับครับ
เตรียมพบกับศึกชี้ชะตาตัวแทนทีมไทย ระหว่าง d t แท Talon และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเข้าสู่รอบต่อไป ในการแข่งขัน Arena of Valor International Championship 2021 5th Anniversary รอบ 4 ทีมสุดท้าย 17 ธันวาคมนี้ เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป